สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ก็พามาชมสวนกล้วยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยน้ำว้าเด้อค่ะกำลังจะใหญ่ก็บ่ทันใหญ่ดอกค่ะนั่นแหละก็พอดีพองามเนาะค่ะเนาะหักปีกล้วยออกแล้วก็จะเหลือประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้าก็มีมากหลายเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้ไปทำกล้วยทอดทำกล้วยบวชชีนะคะ เอาไปทำกล้วยอันนั้นก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องกล้วยอั่นปาปริก้ากล้วยทอดแหมกล้วยฉาบปาปริก้ากล้วยฉาบใส่น้ำตาลก็อร่อยค่ะนี่แหละแม่ก็เบิ่งรอบๆเด้อค่ะต้นของเขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะพอดีพอดีนั่นแหละต้นเล็กๆประมาณเพียงหัวเรานี่แหละค่ะนี่เนาะนี่ก็จะรอบๆเพิ่นก็จะเป็นอันตำลึงแหมค่ะเกิดอยู่ข้างกันรอบๆเนาะค่ะเนาะแม่ก็พาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะอั่นพากินนั่นกินนี่แล้วก็มาเบิ่งกล้วยเบิ่งอาหารรอบๆตัวเราเนาะค่ะสามารถเอาไปเฮ็ดหยังกินได้ประกอบอาหารได้บ่จั่งซี้แหมค่ะมันก็จะมีอยู่สองเครือฝั่งนู้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ก็จะซูมให้เบิ่งเด้ออีกอันหนึ่งฝั่งนั้นเพราะว่าไปบ่ได้ค่ะมันเป็นป่ารกๆจั่งใดบุนี่ค่ะนี่อีกอันหนึ่งมันอยู่สูงพร้อมค่ะก็เลยไปบ่ได้เนาะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องมาปกติเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะป่ากล้วยก็เป็นบ่ป่าใหญ่ปานใดค่ะแม่ก็พามาเบิ่งกล้วยนี่แหละเนาะค่ะเนาะให้พี่ให้น้องได้เปิดหูเปิดตาค่ะบางเทื่อเราก็มาเบิ่งธรรมชาติมาเบิ่งสิ่งรอบตัวเนาะค่ะจะเฮ็ดให้เราสดชื่นรีแลกซ์ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะการที่เราอยู่กับธรรมชาตินั่นก็คือความสงบสุขความสดชื่นการรีแลกซ์พักผ่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะหมายถึงการเบิ่งธรรมชาติเบิ่งความเป็นตัวเราจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เราแบบสบายใจเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งกล้วยเบิ่งหยังเผื่อมันได้กินได้นี่เนาะค่ะเนาะมันก็บ่ทันได้พอกินดอกค่ะแต่ว่ามันก็โอเคอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็แม่ก็พามาชมให้พี่น้องได้เปิดหูเปิดตานั่นแหละค่ะมันไม่ใช่เรื่องกล้วยๆนะคะพี่น้องกล้วยก็หมายถึงว่ากล้วยเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าให้เอากล้วยไว้หน้ารถเวลาจะเดินทางหรือทำกิจการใหญ่ๆสิ่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็บอกว่าขอให้เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกล้วยจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เวลาคนอีสานกลับบ้านกลับช่องเดินทางหรือจะทำกิจการใหญ่ๆใดๆเนาะค่ะ ก็ให้สำเร็จง่ายๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหมือนกล้วย เป็นเรื่องกล้วยๆง่ายๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องเล่าของคนโบราณคนเฒ่าคนแก่สมัยปู่ย่าตายายเราเนาะค่ะเนาะ ทุกมื้อนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เรื่องกล้วยๆเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าลูกหลานสิเดินทางจั่งซี้ก็เอากล้วยมาไว้หน้ารถเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นเรื่องกล้วยๆง่ายๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผ่านอุปสรรคไปทุกอย่างทุกแนวให้เป็นเรื่องกล้วยๆง่ายๆคือกล้วยจั่งซี้ค่ะ แต่เรื่องมันก็ไม่ใช่กล้วยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า กล้วยๆแต่ไม่กล้วยค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ยูทูบเบอร์มือใหม่ก็พามาเบิ่งกล้วยเบิ่งธรรมชาติสวนกล้วยเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้พี่น้องได้เปิดหูเปิดตา พี่น้องชมธรรมชาติเด้อค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นต้นไผ่แต่ว่าบ่ทันมีหน่อค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเพราะว่ามันรกแม่บ่กล้าย่างไปย้านงู <laughs> นั่นแหละค่ะ นี่ แล้วก็กล้วยเคียนั่นน้อยๆนี่ค่ะ ที่แม่ว่าจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ ฝั่งนี้ค่ะ มีกอหน่อไม้อยู่สองกอ แต่ว่ามันรกก็เลยถ่ายให้ดูเฉยๆไม่กล้าไปค่ะ นี่ก็กล้วยของเรามีหนึ่ง แล้วก็นี่แหละ ที่แม่ถ่ายเมื่อกี้นี่แหละเนาะ นี่แหละค่ะ เรื่องกล้วยๆแต่ไม่กล้วยนะคะ วันนี้แม่ก็ฝากไว้นะคะ กับเรื่องกล้วยๆกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้ามันสุกมันหยังเดี๋ยวแม่จะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ชมธรรมชาติพุ่นนะคะ เสียงลมธรรมชาตินะคะ ความสงบสุข ความสดชื่น เฟรช ก็ขอให้กำลังใจพี่น้องเด้อค่ะเด้อคนสู้งานสู้การ ให้มีกำลังใจให้เป็นเรื่องง่ายๆกล้วยๆมันกล้วยนี่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเด้อค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องได้มาด้วยความเหนื่อยล้าทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ ด้วยเหงื่อด้วยแรงกายแรงใจกว่าสิได้ของเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่ก็เอาคลิปดีๆมาฝากพี่น้องนะคะเนาะเรื่องกล้วยๆเนาะค่ะเนาะ ฝากช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวไว้กับอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาติดตามรับชมขอบคุณมากค่ะฝากช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ